ไอบอลหมดไฟแล้วเหรอครับมันหมดไฟแล้วเหรอ
พี่แจ็คดูด้วยเหรอเอาดีๆตอนไฟป่ะตอนไฟพี่แจ็คดูป่ะ
ดูพี่ดูพี่ดูทุกไฟน้อง
พี่แจ็คดูป่ะ
ไม่มีพลาดสำหรับเองพี่ไม่มีพลาดบอลฟังพี่นะ ยุบแก๊งไม่ใช่ทางออกทำทุกอย่างให้เป็นตัวเราเองนี่แหละคือทางออกน้องชาย ไหนเฮียบอลมันเป็นอะไรวะผมอยากรู้ว่าเป็นอะไรวะผมอยากดูอะทวิชถวายไหนเนี่ยเอา มันซีมอยู่ในทวิตปะ เอ้บังบอยซอยแบด
โดนอีกเหลือเหรอ
เออเหลือเอออ้าวอะไรเนี่ย เหลือเอออ้าว โหตีเพื่อ
คนเดียวตอนนี้
ตีทำไรเพื่อ ตีเพื่อ
เพชรมาปะ
วิ่
ถ้าพีเอสไม่มามีร้านเกมกูบอกแค่นั้นเลย
ครับแหมมีร้านเกมทุกวันนะเราอะหล่อตลอด หล่อตลอดอะพี่ เนี่ย
สภานะกูเกมของ
พาทะเลทรายพาทะเลทรายเยอะเยอะเยอะ
ได้
ได้
ยิงมาหน่อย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 ยิง
ทำคุยอะไรเนี่ยเฮ้ยเหี้ยบ้ามึงทำอะไรมึงวะเหี้ยบ้า
เฮ้ยเสื้อเลขอะไรวะสูตรเลขอะไรอะสูตรเลข
เฮ้ย
อะไรอะ
บ้ามึงทำอะไรของมึงเนี่ย
41541 41541พี่บอล
มารีบมาแพน
141541
แพนได้ยินไหมเนี่ยแพน
พาทะเลทรายช่วยด้วย
กดไว้กดไว้ร้านสภากดไว้ร้านสภากดไว้
ไม่มีเลยอะ
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ฮัลโหลมีพาทะเลทรายด้วย
พาเลทรายโดนอะไรพาเลทรายโดน
มันย่ามันเยอะมากประมาณ5,000 5,000 5,000ย่ามัน5,000
ร้านสภาแรกเขียวกูถึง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 
อะไรวะเนี่ย
ย่ามัน5,000นะเพื่อน
มีใครแถวเลทรายบ้างวะ
พี่ฟ้าเยี่ยกระสุนหมด เติมลูกแป๊บนึงอะไร
เกมตรง
ลงไปเติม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 
มันรู้เรื่องเหี้ยอะไรเขา ไอ้เหี้ยบอล ทำครัวอะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ยบ้า
5-6 คันเลยเยอะมากเลยมาลงเล่นประมาณ4 คน
ตำรวจกับฮอมันมาเยอะแล้ว
เพื่อนโดนซ้ำเหรอเพื่อนโดนอยู่
เพื่อนโดนต่อเพื่อนโดนอยู่สองสามคน
มันเยอะไหม
ภูมิตาย
มัน6 คนมัน6 คน
กูไปปวด ยืนก่อนยืนก่อนไป
เฮ้ยใครอุ้มใกล้ๆพาวเลทรายมาได้นะ
มาช่วยกันยิงให้หน่อย
พอเราไปกันไหม
ให้หน่อยว่ามันเยอะมากจริง
อยู่ไหนมีใครกุ๊ก
เข้าไอ้เหี้ย
ถือศพกันทุกคน
มันทำอะไรของมันเนี่ยไอ้เหี้ยบ้า
ใครไม่ถูก
ข้อมูลด้วย
โอเคโอเคเดี๋ยวเฮ้ยใครไม่ได้ถือศพมาพาวเลทรายช่วยเพื่อนได้ว่ามี
เซฟช่วยด้วยขอบคุณครับพี่เฟิร์สเซฟนะครับพี่
เออทำไมเสียงมันเป็นอย่างเงี้ยทำไมเสียงในเกมมันก้องก้องๆอ่ะ
เผาทะเลทรายมันเยอะเหรอเผาทะเลทรายมันเยอะเหรอ
เสียงมันแตกๆป่าวะ
พา
เสียงมันแตกๆ
ไปเลยไปเลยเผาทะเลทรายไปเลยไปเลย เฮ้ยไปไหวไหวนะเผาทะเลทรายไปเลยชนเลย ใครมีอะไรไหม
ไม่เสียงในเกมมัน
ชนเลย
เสียงในเกม
มันก็ไม่ได้เยอะไปกว่าเราหรอกไอ้เหี้ย
ไม่มีเบสอะเสียงในเกมมันจะไม่มีเบสอะเสียงมันจะโค้งโค้งโค้งๆอะ
มา
มึงชุบมึงชุบ
ไปนะไปเลยไปเลยเผาทะเลทรายหนูไปเลย
ด้วยนะ อย่าลืมพอยต์นี้นะ
โอ้รถมึงขับได้180ไอ้สัส
ลงนะลงนะพาวเลทรายรีบมานะไหวไหวไหว
กำลังไปน้องพี่กำลังไปพี่กำลังไปพี่กำลังไป
มาใครอยู่ใกล้มึงทิ้งศพมาได้เว้ยเอาตัวหลุดมันเพิ่มแล้วอุ้มมันต่อชิวๆเลย
ได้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 กำลังไปเผาทะเลทรายเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาด้านหน้าเลี้ยวขวาด้านหน้า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ขวาด้านขวาเดี๋ยวด้านหน้าด้านหน้านี่เลยด้านหน้านี่เลยจอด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  มันไม่ไหวนะเผาเลทรายมึงเอามาดิมึงเอามาดิเผาเลทรายมันจะโดนเรานะไอ้สัตว์
มันหนีแล้วจะหนีแล้วมันจะหนีมันจะหนี
เฮ้ยมันมาแตงมันบั๊กอะไรอ่ะ
ปล่อย
กูเห็นมัดแตงมันเป็นแบบอะไรอ่ะ
อะไรของมึง ไอ้บอลเราอะไรเนี่ย
คันหนึ่งนะไอ้สองคันกูยิงกระจกแตกแล้ว
เหมือนรถมันบักบักเนาะพี่ไอ้เหี้ยมัดแตง
เหมือนรถมันบักบักเขาอะ
เดี๋ยว
มันไล่คน
ทำไมเสียง
โคตรเยอะวันเนี้ย
ไม่เสียงเป็นไงวะ
เขาตัดไม้นะพี่เขา
อุ้มหอบเลยอ่ะเฮ้ยใครรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วที่ติดสายรอดแล้ว
ตัวหลุดมาค่ายทหารนะตัวหลุดได้เวทีแฟมเวทีแฟมเวทีแฟม
ไปเอาตัวหลุดกับพี่หวังได้นะ ไม่ตอน ไม่เงี้ย
เพื่อนโดนอยู่นี่นะร้านเสื้อผ้าหลัง
ฟังกูเปามึงเลิกลากได้ไหมเปามาหลังคูดิร้านเสื้อผ้าหลังคูดิไอเปามึงเลิกลากเลยรวมกูใหญ่น้อง
เอาแล้วเอาแล้ว
รวมกูใหญ่น้อง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยมาร้านเสื้อผ้าหลังคุกหน่อย
ไปมาใครที่อยู่ไอเล
เออร้านเสื้อผ้าหลังคุกมันตาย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 
เอา
เฮ้ยกูไม่มีหอกกูไม่มีหอกกูไม่มีหอก
ไม่มีเฮียเลยเอาชีวิตเออเอา
ไม่ไปไหนนะขอ
เฮ้ยใครมีหอกมาร้านเสื้อผ้าหลังคุก
เอาทิ้งเพื่อนอีกเออเอาเออ
มาไม่เกมไวเกมไวไม่เป็นไรเกมไวมารวมกรุ๊ปเกมไวมารวมกรุ๊ปไม่เป็นไรตำรวจ
ไปไหนน้องชายพี่
โอ้ตำรวจ60หมออีก15หน่วยงานเป็นร้อยอ่ะมันเอาเราอ่ะ
ขอ
รถเหี้ยตำรวจ
เลเบลเทไฟขอคน
โหดจังวะ ตำรวจมึงก็เถื่อนไปเชี่ยตำรวจมึงเถื่อนไป สัตว์หน่วยงานเป็นร้อยอ่ะหน่วยงานร้อยบวกอ่ะ
พี่เลเบลเทไฟ
เดี๋ยวไป
มึงไม่โคตรบางปอยอ่ะน้องทรงมึงไม่โคตรบางปอยอ่ะไอ้เหี้ยบางปอยอ่ะบางปอยซอยยับอ่ะไอ้เหี้ยหล่อไอ้ครัว
เฮ้ยนี่วิ่งอะไรอ่ะนี่วิ่งอะไรอ่ะ ไปกูได้ไปกูได้มา
เอาขบวนพาเหรดมั้งบอลกูว่าวิ่งมาราธอนอยู่อ่ะตรงอ่ะเหมือนจับเวลาอยู่นะเมื่อกี้เหมือนมีเส้นชัยอยู่ข้างหน้านะเมื่อกี้แป๊บๆเออพี่ว่าน่าเป็นงั้นนะรู้สึก
ได้
ที่นี่เกมแล้วเขาไปส่งไหนอะถ้าแบบไอ้คนรอดอะ
ไปส่งตลาด
กระดาษกระดาษกระดาษ
จะหลุดหรอ
แต่เราตาม
ลาพี่มาแล้วมันอยู่ไหน
นอกเมืองง่ายกว่านะใครไม่ชัวร์ผมว่าหลูบได้เรื่อยๆ
เพื่อนเราก็อยู่ค่ายทหารเปล่าวะกูเห็นวนๆเนี่ย
นี่มันอยู่เซิร์ฟอะไรนะซัมเมอร์เหรอ
ครับผม
เซิร์ฟใครเซิร์ฟหอยบอลเหรอ ใช่ไหม
ตลอเขาสภานะครับอย่ามานะ
ละล้างน้ำหลังสอนอห้ามเล่นนะมันเป็นน้ำนะ3 8 0 3 6น้ำฝั่งไหน8 0 3 6
ไอบอลหมดไฟเหรอมันหมดไฟเหรอ
ใช่เหรอ พี่แจ็คดูด้วยเหรอเอาดีๆตอนไฟป่ะตอนไฟพี่แจ็คดูป่ะ
ดูพี่ดูทุกไฟน้องไม่มีพลาดสำหรับเองพี่ไม่มีพลาดน้องชายไม่เคยพลาดอยู่แล้วไฟใหญ่ไฟใหญ่พี่ไม่เคยพลาดน้องชาย พี่ไม่พลาดอยู่แล้วอะไรมันๆแบบนั้นอ่ะ
ตรงไหนตรงไหน
ไม่พลาดอยู่แล้วน้องชายดูหมดพี่ดูหมดน้องพี่ดูหมด
กำลังไปกำลังไปกดไว้กดไว้กดไว้กำลังไปกำลังไปจะถึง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 
สามคันเลยมาหน่อยเร็ว
2 นาทีอ่ะ2 นาทีถึงอ่ะ ใช่อ่ะพี่แจ็คดูอ่ะโอ้โหเฮียโคตรดีใจเลยเฮียโคตรดีใจเลย
อ้าวมึงด่ากูไหมเนี่ย
กดไว้กดไว้กดไว้
มึงยังไงไหนเฮียบอล
เพื่อนมันสามคัน
กำลังไปกำลังไปนะสภากำลังไปทุกคนกำลังไปกำลังไปใจเย็น
สวยสวยสวยน้องฝัดไปสวยสวยฝัดไปสวยฝัดไปสวยฝัดไปน้องสวยฝัดไปน้องสวยฝัดไปว่าพี่ดูตลอดพี่ให้กำลังใจตลอด พี่ให้กำลังใจตลอด
เลขไรพ่อมึงเลย กำลังไปจะถึงแล้วน้องจะถึงแล้ว
โอ้มาโดนด่าอีกแล้วว่ะ เฮ้ย
รับหน่อยรับหน่อยรถเหลืองเส้นหลังสภาเส้นดินน่ะ
เอางี้ถ้าวันไหนเองไม่มีกำลังใจอ่ะ
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
เดี๋ยวพี่จะมอบ
กูมาแล้วกูมารับมึงแล้ว
บัฟพิเศษให้
ขับมาสภาน้องขับมาสภา
มีแค่พี่คนเดียวเท่านั้นที่มี buff พิเศษพวกนี้ เดี๋ยวพี่จะไปมอบ buff พิเศษให้กับเองเอง
เออมาสภาเลยมาสภาเลยมึงถึงป้าถึงไหมถึงไหม
รู้เรื่องไหม
เฮ้ยมาสภาหน่อยมาสภาหน่อยเพื่อนโดนมาสภาหน่อยเส้นดินเส้นดินขับมาสภาขับมาในสภาขับมากูมาแล้วกูมาแล้วจอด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 กูมาแล้วกูมาแล้ว เฮ้ยมาดิมาดิมาดิมาสภาหน่อย
บอลบอลบอลเป้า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 เล็งหน่อยบอลบอลเล็งให้โดนเป้าหน่อยบอลเอ้ย บอลเอ้ย
มันอยู่ในสภาเลยหน้าสภาเลย
เล็งให้เป้าโดนหน่อยเว้ยบอลเอ้ยบอล
ตกกูตกกูตกหน้าสภามาหน่อยหน้าสภาเร็วๆมันเยอะยิงมันลงเพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดนจะเอาศพไปแล้ว มันเอาศพไปป่ะมันเอาศพไปป่ะ
ไม่เอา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 หนูยิง
ใครมีปืนถือปืนใครมีปืนถือปืนหน้าสภา
เออชุบสิเออ กูเป็นโค้ชอยู่ตอนเนี้ย
ยิงมันยิงมัน
เอาเพื่อนก่อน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 
โอ้โหเต็มจอจัดเต็มจอจัด
ตัวหลุดเยอะกดไว้กดไว้ตั้ม
ใช่เหรอ
เวลากูถึงแล้วมันอยู่ตรงพายิงกันหน่อย
ไออะไรมันทำเซิร์ฟแล้วมันบริหารหลังบ้านไม่ดีเซิร์ฟไอแกงย้ายหมดแล้วดีๆใช่เหรอ มันเกี่ยวเหรอไม่น่าเกี่ยวหรอกมั้งมันก็ดูมันก็ปกติดีนะ
ไว้ไว้ไว้เอาหน่อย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 
เซิร์ฟพวกคนเยอะนะเนี่ย เซิร์ฟพวกคนเยอะนะนี่ เนี่ยเซิร์ฟพวกดูคนเยอะอยู่นะ
สวยสวยสวยเอามาดิเอามาดิเอามาดิไอ้เหี้ยเนี่ยมึงเอามาดิ มึงรู้จักป่ะไอ้ตั้มไอ้ตั้มเอามาไอ้ตั้มตามมันเพื่อนตามตามมาตามตามมาจะขึ้นมันจะขึ้นรถยิงมันดิยิงมันลงดิยิงมันลงดิรถครบอ่ะมันไปแล้วโอ้โห ใจเย็นใจเย็น
จากค่ายทหารเข้า
ไม่ใช่ความคิดที่ดีนะถ้ายุบแก๊งดับเบิลเฮดอะไม่ใช่ความคิดที่ดีนะมึงเปลี่ยนจากชื่อแก๊ง100%เป็นดับเบิลเฮดเหมือนเดิมเหรอเชื่อพี่ดิ ไม่ใช่ความคิดที่ดีนะ
สภาไหวสภาเราได้นะสภาเราได้ตัวหลุดเยอะนะ ห่อไปเลยนะ ไอ้เฟอร์แดงมันเฟอร์แดงมันเฟอร์แดงมัน เฟอร์แดงมาสองเฟอร์แดงมาสองให้ยิงยิงดิ ยิงลงดิยิงลงยิงลงครับแล้วยิงลง ต้องดึงต้องดึงต้องดึง อย่าชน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  ตกสองตกสองเฟอร์แดงตกสองเฟอร์แดงตกสอง
ถือปืนดิใครมีปืนถือปืนไปเลย เฮ้ยใครมีศพอุ้มมามึงออกไปดิ
มันจะหมดแล้วสภาเราได้ตัวหลุดเยอะ
ภูมิอยู่ไหนภูมิ
อยู่โรงพยาบาลในเมืองเมะเมื่อกี้ไม่เอาเลยเนาะ
ไม่เมไอ้ภูมิออกมาด้าน
ทำมาดิทำมาดิทำมาดิ ทำมาดิอเล็กทำมัน
กดไว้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  โดนพี่กูดิ
ทำมันทำมันทำมันไอ้ตัดหอไป
ทำไปเลยทำไปเลยทำไปเลย
ไม่ได้ขึ้นเฮ้ยมันขึ้นรถมันดิ เอารถไปเอารถไปเอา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 ไป
มึงเอารถพังโอ้ย
ไอ้ ใครวะไอ้จิม
เฮ้ยซ้ำดิไอ้โจ๊กมึงเอาให้ตายดิ
ใครก็ได้มาเอาศพกับหนูตรง
เฮ้ยทำคนเดียวทำคนเดียวปล่อยโจ๊กทำคนเดียว
อย่างหมาเลย
สวยน้องสวยชินรัดไปน้องชินรัดไป
มึงเก่งจริงปะวะ
ชินรัดไปน้องชินรัดไปอะไรอะไรอะไร
บอลฟังพี่นะ ยุบแก๊งไม่ใช่ทางออก เปลี่ยนชื่อแก๊งไม่ใช่ทางออก ทำทุกอย่างให้เป็นตัว เราเองนี่แหละคือทางออกน้องชาย แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นน้องชายพี่ น้องรัก ทำหลังบ้านเหรอมัน หลังบ้านมันคุมได้ไหมเหรอมันก็ต้องคุมได้หรือเปล่ามันก็ต้องแบ่งเวลาดิมันก็ต้องเหนื่อยอยู่แล้ว <laughs> ถ้ามึงจะทำทั้งแก๊งทำทั้งเซิร์ฟแบบมันก็ต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วปะวะ มันก็ต้องเหนื่อยอ่ะเออ